สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ByLightCH Channel วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Roblox ใน Map
Granny.
ซึ่งใน map นี้ก็จะเป็นเหมือนการวิ่งไล่จับกันนะครับ แต่ค่อนข้าง slow life นิดนึง ในเกมก็จะสุ่มให้เราเป็น สอง อย่างนะครับ คือ หนึ่ง ผู้เล่นที่ทำภารกิจเพื่อที่จะเปิดประตูและหลบหนีออกจากสถานที่นั้น สอง คุณยายซึ่งคอยวิ่งไล่ฆ่าผู้เล่น และขัดขวางไม่ให้ผู้เล่นทำภารกิจหลบหนีได้สำเร็จ แล้วในเกมจะเป็นยังไงป่ะ เราไปดูกันเลย มาแล้วครับ ตอนนี้เราก็ถึงหน้าบ้านกันแล้วนะครับ เตรียมไล่ตีเด็กๆกันได้แล้ว คุณยายมาแล้ว โอ้ย มึนมึนโดนธนูยิง เฮ้ย ไม่เกรงใจยายกันเลย จะไปไหนกันครับ ตาม ตาม เฮ้ย มันอ้อม อย่างนี้เราต้องไปดัก จ๊ะเอ๋ ถือไม้ไปทำอะไร จะไปหาของใช่ไหม อยู่กันเต็มเลยนะพวกนาย มานี่ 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 มานี่เลย ปึ๊บ วางกับดัก มา ดัก ดัก ไปดัก ไปดัก เอ้ย ไม่โดน เฮ้ย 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 นั่นแหละ นั่นแหละ โดนไปหนึ่งคิว เฮ้ย เฮ้ย นายจะไปไหนกัน พวกนายจะไปกระท่อมหลังนั้นกันใช่ไหม อย่างนี้ผมต้องทำอะไรสักอย่าง เริ่ม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับแผนการของผม คราวนี้ใครที่จะมาทำภารกิจที่บ้านหลังนี้ก็ต้องโดนกับดักของผมเล่นงานให้นะครับ คราวนี้เราก็ไปฆ่าคนที่บ้านหลังใหญ่กันดีกว่า รอคนมาติดกับดักแล้วเราค่อยย้อนกลับมานะ ไป โหลโหลมีใครอยู่บ้าง ปึ๊บ วางกับดัก เฮ้ย นายเดินดุ่มๆมาเลย นายไม่เห็นแล้วหรอ เฮ้ย นายถือกุญแจทำไมเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล อ้อม อ้อม ไปดัก อ้อม มา มาให้ยายตีซะดีๆ จะถือกุญแจไปไหนล่ะครับ หืม เปลี่ยนเป้าหมายโดยฉับพลัน เปลี่ยนเป้าหมาย ล็อกซ้ายล็อกขวาแล้วฟัน ล็อกซ้ายล็อกขวา ฟัน เฮ้ยนาย สระนี้มันตันนะ ตันนะรู้หรือเปล่า ฮึมฮึม คาจิม คาจิมจะไปไหน คาจิมเข้าบ้าน ขึ้นบันไดไปแล้วครับ ถือของเต็มไม้เต็มมือ จะเอาไปฝากใครหรือเปล่า คาจิม จะยิงใช่ไหม คาจิม โอ้ คาจิมโดดลงไปแล้ว ตามครับตาม ไล่ล่าเจ้าคาจิมนะ ถือของเนี่ยจะไปกระท่อมแน่ๆ หลบก่อน เชฟ ยังอยู่ ตามครับ น่าจะเล่นเป็นนะ คนเนี้ย เป็นความหวังของหมู่บ้าน ไป ไป ขึ้นแผ่นไม้ไป ขึ้นแผ่นไม้ โอ้ย ไม่โดน รอดไปได้นะ ตามสิ จะรออะไร อุ๊ย กุญแจอยู่นี่ จะมาเอากุญแจเหรอครับ อืม หนีเข้าบ้าน ปล่อยคาจิมไปก่อนนะ หนีเข้าบ้านเหรอ นอน นอนไปนิ่งๆ อยู่ตรงนี้แหละ เฮ้ สาวน้อย มาทำอะไรตรงนี้อยู่คนเดียว ท่าทางลับๆล่อๆ อืม ดักไว้ก่อนนะ ลงมา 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 อุ๊ย ไม่โดน ไปแล้ว อื้อหือ ตามครับตาม หันหน้าสู้ด้วย ไป เข้าบ้านไป ออกมาดึกดึกดื่นดื่น ยายจะหวดให้ ไปไป วิ่งไป ตามไม่ทันแฮะ อืม เราไปดูกระท่อมหลังนั้นกันดีกว่า น่าจะมีคนไปมาบ้างแล้วแหละ ไหนดูสิ อืม กับดักหายไปอันนึง อืม คาจิมอยู่ คาจิมขนของมาเพียบเลย คาจิม มานี่เร็ว มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ <laughs> เป็นไงล่ะ ป่วนดีนักใช่ไหม เราทำการปิดประตูให้คุณคาจิมตายอย่างสงบนะ ปึ๊บ เฮ้ย สาวน้อยจะไปไหน เข้าไปในนั้นตายนะ เออ ตามครับ เข้าแผนเราเลย อืม อืม ไม่รอด ไม่รอด <laughs> ยืนจ้องหน้ากันเลยนะ ลงมา ลงมา ปิดประตูก่อน ขึ้นไปตี เราปิดทางออกไปแล้ว รอดยาก ฮ่าฮ่า เป็นไงล่ะเปาเปา ตายท่าเดียวกับคาจิมเลย นอนยิ้มเชียว ปล่อยเปาเปานอนไปก่อนนะ อืม ทำอะไรกันสองคนเนี้ย <laughs> มีหมอบด้วย ท้าทาย ท้าทาย ได้ ตรงไปเลย ตรงไปเลย เข้ากระท่อมไป ตอน เอ้า เอ้า หลงทางเหรอ คราวนี้ก็ตานายแล้วนะ เข้ากระท่อมไปเลย นั่นแหละ ไม่รอด ฮือฮือฮือ ไป หืม ถืออะไรออกมา ถืออะไรออกมา อื้อหือ ตีคู่ ตีคู่เลยเหรอ ไม่ใช่เพื่อนนายนะ นี่คือคุณยาย เข้าใจไหม อ้าว ออกเลย อ้าว มีเหยื่อใหม่ไกล มาเร็ว มาเร็ว อืม เดินอ้อม โอ้ ถ้าเดินวนจับกันอย่างนี้ทั้งวันก็ไม่จนนะ คุณยายเดินช้ากว่า อืม สปีดมา อืม ให้วนอยู่ตั้งนาน <laughs> ตอนนี้เราก็มาตามฆ่าคนที่บ้านหลังใหญ่ เหลือแค่สามคนนะ ยืนกันนิ่งเชียว อืม อืม ไม่เล่นเหรอ อืม ปิดประตูใส่หน้าเราทำไมอ่ะ อีกคนเดียว เอ้ย เขาไปไหนกันนะ สามคนนี้ อืม อืม ไม่สนใจละ เรียบร้อย หมดบ้าน หมดครัว ไม่เหลือใครแล้วสินะ อืม เปิดประตูเล่นอีก อืม ชนะแล้วใช่ไหมเนี่ย รอเขาตายหมดก่อนนะ เหลือคนเดียว ชนะแล้วแหละ คงไม่มีใครเกิดแล้วแหละ อืม โอเคครับ ในวันนี้ก็จบกันลงไปแล้วนะครับ กับ map Granny ที่ผมได้เล่นเป็นคุณยาย ในคลิปต่อไปผมจะลองเล่นเป็นผู้ทำภารกิจหนีคุณยายดูบ้างนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ByLightCH กันด้วยนะครับ ลิงก์ map อยู่ด้านล่างนี้นะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ